สิบชิคเล็กเกอร์สิงเกิลวันนี้วันหน่อไหลหลังถอยหลังขวาเดินซ้ายกัดอีซี่สวยงามเตีหมุนตาเตะแต่หลังก้าวยกเขา่าล็อกสลัดเตรียมเช่าทุกนัม,มเบอร์ชาติถึงสิบชิคเลม,มักเล็กเกอร์สิงเกิลนี้อีกหนึ่งสายตัวีงสายตัวีงหมุน้ายล็อกขวาจับ e ีซี่ไตเป็นนัมว์เจตคัตอีซี่บสไลด์แอบครับลีเวตซิงเกอร์เบบี้เทนชิกวอกดาวน์แอนด์ชิกอัพบูนีเอลชาร์ซี่ลีเก็บไว้เมมโมรี่จนสตจัตคับสองทีอีซกระโดดซ้ายล็อกหนึ่งทีสไลด์ครับสองขอบคึ้นครับ แตะข,ขวามือขวาสิงเกิลเบบี้แมมโมสวยงามชิกัดเดินลงครับชิกัดโพนี่เอาหลังปา ica, e. you. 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 E เภทเดินเก็บไปขวาแมมโมเดินชิกัดบ๊บนี่ยุกยุกหนึ่งสองแมมโบชอบเดินเจ็ดทิศลิกเก็บสิงเกิลว้าวเดินถอยแลยหนึ่งสองขวาหมุน ายลีวะอีซี่สาแอนทูชิคแชปแปนี่ฮึบล็อกสลับล็อกสลับชุดเชอรสองบมโบช้ชาเทนสิบคะแนนคลฟูซิงเกิลฮึบเดินถอยเลยเดินเดินหมุนล็อกหมุนอีซี่สสวยลีนัมเบอร์ว ิงกันถนได้เถิน baby สายชิกว k l ด c k d ชิหนึ่งพรูนี่จะเซ่หมุนเกทไวายหนึ่งแมมโบ่หมุนสุชาติพลิกพลกสวาดินซิงหา baby สุดอดกวามาก c h ชิเดินชิกครับพรนี่อถเฮ็ดจะเซ่ chim vai sướng, tay để ta lắng khấp nhún, nhún, khẩu nhún, nhún, chả, nhún theo, chích cặp, leg turn, na turn, single knee, một người, nhún phải, nhún, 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 Mà

ก้ายกหนึ่งสองล็อกเก้ายกแล้วยกข่าวตามนะครับล็อกหลอเตรียมแมมโบสเตปนี้นีล็อกโปสี่ล็อกส,สลับหน้าอีกครั้งแมมโบสเตปนี้ล็อกสลับล็อกสลับแมมโบได้ไนะจ๊ะ โอเคเดี okay. yeah. ่ยวเซฟคิวกแต่เดีี่สามชิคพีวิตแมมเบอรชิกพีวิตแมมเบอแต่ชิกพีวิดกับล็อกแบกลอกแต่ชิกพีวิดกับล็อกลอเนี่แอนนี่ล็อกสลับกินหครับ แต,ต่ดึงล็อกแบ็คแมมโบ่หัวสี่เตรียมตัวเราจะไปต่อกันมาแมมโบถ้าตามนะครับผมเก็บใบเก็บใบอีกทีหนึ่งสี่สามเลกเกอร์สองเตรียมเก็บใบซ้ายเลกเกอร์เป็นตัวเอล็อกถูกต้อง บ Y l i v e r เป็นตัดดว L Lockback Mambo Raw สาติตชิครับ Mambo ออามารวมกันนะ10นีล็อกหนึ่งสองอีกหนึ่งครับผมแต่ชิคดึง G Y l i ก e r l o c k Mambo เตรียมเตรียมท้าต่อครับผมเตียมครับ ดับเบิลอีทีดับเบิลอีทีเนี่ยเตรียมตัวแมมโบ่สี่สามดับเบิลมาสายขึ้นล็อกสี่สามแมมโบ่เสิครับผมเอามารวมใหม่นะสี่สามซาตินี้่อันนี่ล็อกสลับอีที ก้าวแต่หน้าชิกดึงเอฟบายแอนเล็กเจอมาดับโบหมุนเอิ้นล็อกหนึ่งสองเตรียมเอิร์ซี่แมมโบ้เบสิกครับผมเอานะมาสตะตบคลิกแมมโบทุกท่าเอามารวมเรียกว่าเอิร์ซี่แซ่บมีอันนี้ ลักสลับ one more time สิงเกิลชีวิต deep wide and l ก e d ดับลี่สมล็อก DM โฟร์ซีเมมโมรี่ชิก a l l าวชิกแบ็ก allow back DM สี่สามสเต็ปชิก โอสีอัลล่าแบกชิคกกิทิเบอร์วิสิกับอามาลวงโอสีสัตเมียนดีล็อกสลับหน้าอีกสองสิบคิวแอนชิกพิวิทเก็บบาลิตเตอร์ไซด์ดับเบิลตามหมุนตัดตั้งวาดขาหลังเตะขาครับ อีกทีนึงแมมโบเอาไหมมาถ้าสุดท้ายอีซี่หน้าหลังเดินสายแมมโบ่เิไปด้วยกันมาเร็วบ 30, ็อกซ์สามสิบนี้หลอกไววอีกที Come on ดึงเก็บไว้เล็คคิวด,ดับเบิ้ลหมนุนดิงวาด หลังชิ One more. งกวัวนโมดีซีหลังขวาคอมพื้นเส็บนี้นะแบม,มบูเสียมด้านซ้ายต่อเนื่องโบกสีสับเซ็บนี้แต่ละสายก้าแบกหน้าชิกดึงเก็บไว้เล็กเท่าซ้ายดับโบ หมนุนดิ้ง,ว,งทท like ว่านขาหลังเตะขาสองอีกหนึ่ง easy หลังเทิน่ายเทินเสียบนี้ยกเข่าล็อกสลับอีกทีตารางลูกทวิตเทฟายเอ็นเล็กเลื้อขวาดับโป้แท็บหมุนซ้อมอัลเาวแบกเสียบชิกวอร์มอ้อ easy b a c เก็บนี่นี่หลัก1 2ปุ๊บปูแตะพี่กิ๊บเล็กซ้ายดับโบตามหมุนตามดิ่งถอยวาด1 2 3 4ตเตะ,ตะ,ตะ,ตะอีซี่หลังแมมโบ้แก๋วเอา1 2 3มารวมกันครับผมไปด้วยกันสุดท้ายอีซี่เจ๊บล็อกสลไลด์ครับใส ิกคอสแคทแอนลีซิงเกิลไซด์เบบีลีเกนชิกวอกแม็กชิกกับพ وني เอลแฟร์ชาเซลีเกมายหนึ่งนัมเบอร์เ่นเซฟทัพสองอีซี่กระโดดสไลด์ตามแต่สองชิกกวอกทุแต่ควาหมุนซิงเกิลไซสองเบบีขวาชิกวอก อัพโรนี่ดาวดาเซ่หมุนเก็บไว้หมายเทขเธชิกัดแบกนี่ล็อกหนึ่งและสองแซ์เชร์ตามแมมโยเลขเธอสวยเซติกเล็กเดาซิงเกอรนี่วอล์ลเดินขวาถอยขวาหมุนล็อกซ้ายกับสวยอีซี่ต่อหนึ่ง 2องึเออเออมันแหละอ๋อคิวสิงกนนี้อีกหนึ่งถอยหนึ่ง,งหมุนหมุนกลับหมุนกลับเอโบโเอแม่เอมเอมยโอเคมันมีสแบบมันแจกกักกัอยกับจะวันแล้วก็ไม่หวานเอาท่า ไห,หวันไม่ได้หรือว่าหมุนไม่ได้เอาข้าวเบสิกที่ผมสอนมาสักรู้นะครับมันจะง่ายนะไปด้วยกันแ m b โบไปด้วยกันนะไปด้วยกันนะมาเสร็จทัดนหลอกหนึ่งสองสามอีกสามรอบก่อนแล้วพักหนึ่งนาทีพักเจี๋ยวพักขึ้นอีซี่เจ็บสไลด์รัลพับเติร์นซิงเกิลเบบี้แอนด์เพน

ยกตูแมมโบชาเต็นครับผมสุดชิคเป็นด้ลิกลิอร์ซิงหาว้าวขึ้นขวาหมุนซ้ายดีซีไปชิคแบ็คบแอนนี่ฮุบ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 ชชิคเป็นด้อยาหยุ่ย สิงกันนี่ถ้ามอญไหซ้ายตัวีหมุนซ้ายขวากับ e ี่สิบไทักสามครับผมถ้ามอยกขอ้อและลกลกสลับอีกสองก้าวแต่ด้านหน้าชิกดึงเก็บเล็กมือขวาวาบโปลต่อหมุนเด้งไหยวาดขาหลังเตะขาขวายี่สิบ and b a c สัตว์ n นี้อันนี้ล็อกสลัดวอร์มอ็อปเซฟิวแอนด์ชิกพีกับไว้เล็กเกอร์บัฟฟ์ลีสตั๊อัลล่ามแบ็กสซฟชิคชิกอีซี่แอนด์แบ็กนัมเบอร์วันกับเจทัพฟอร์วัครับปม่นอีซี่เจฟแอนด์ล็อกสลัดแบ็กรอปบ เพือได้เพรสวยงามหมุนสายตาชิคชลิกวอกแดงลงชิคขวาโพนี่เป็นตัวเอลชาร์ซ่หมุนกิมบายแมโม่เธอขัดแตบทั้นว่อขึ้น easy tap lock slide t แ p p o อตามลีเทินขวาซิเกหล่อ baby อันเดียวกันหมุนมาชิควอกดาวชิคโพนี่ถอยชาร์ซ่ลีเกมบาย Memo thuyền Number mươi bốn chicken. Knee chúc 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 Single One more chúc chúc tựa chúc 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 Easy chúc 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 Liquid single thoát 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 lock thoát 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 khóa tam lock one more and lick หน้าและหลังหมนุนสิบนี้หนึ่งยกเข่าล็อกสลับวุ้นต่อฮนิ้วดึงเก็บใบเล็กเต่าตามเลย <Huh. S 1> ดับเบิลต่อ <Huh. S 1> หมุนขึ้นเด้ <Huh. S 1> งเอยให้ว่า <Huh. S 1> ลหลังฮิกฮ <Huh. S 1> huh. ิกฮิกวุ้นต่อสะบัดอีซี่แจ็คสไลด์ ซิงเกิเบบี on, ้แอนด์เพนชิกวัลกชิกแอฟโฟนี on, unk, design, ่ชาเตมยบยหมุนต่อเซฟทักสองอีซี่โดดสไลด์แคบข้อตามแตะขวาหมุนซิงเกร์เบบี้ขวาเดินชิกวอล์กลงเตาสโพนี่ชาเฟลี เกยบไายบ็อกซ์ิกเก็ตยกเขาฮุบฮุบห,หนึ่งไอ้เก็บิคล,กล็กเกอรสิงเดวันนี้โว้ยว่ะวัดปวาลมูนเฉอยีซีแอนไซไปไหนเฮ้ยเฮ้ยโย่ชย่หัวฮ

มาะยาวล็อกเตรียมหัวสี่แมมโบเบสิกครับเตรียมนะแมมโบช่าเฉาเฉาหัวแมมโบช่าเฉาเฉแมมโบผ้าต่อเลยนะครับผมหรือหัวสี่ลิกค,คอนแน,น่ครับท่าน เตรียมตัวยืดทีนันึ๊บแบมโบ่ช้าๆถอยเก้าทำท้นมาึบเตรียมสุดท้ายหมุนด้านซ้ายล็อกแบมโบ้บเอามาเรียงกันสวยๆนะทีนี้มามาตอลาวย่ำย่ำแยกโดดแบมโบ้บหนึ่งย่ำสองหมุนขวา thầy yêu thật ra thầy con lơ tàm nâng nghe sóng muốn sai tàm lách lo cha thoát quá video chip member tiêm thích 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 muốn Tiêm thích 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 muốn lát năm mươi bốn năm mươi khi là có mình mươi bốn à khóa tạp nhịp nhịp sáng huy mừng bốn lát xì đã xám năm mươi bốn năm mươi bốn năm 4 เหยา่อแช่เผยพับเส้นตามหนึ่งและสองหมุนครอสออกพวิชิปรีตามหมุนล็อกแบ็คได้นะสี่สามสองนัมเบอร์ีสิกค,ครับของท่าสุดท้ายของเราวันนี้เตรียมตัวก้าวแตะเี่แตะสองหมุนล็อก

ไปด้วยกันทัก4ีอีกหนึ่งรอบขวาซ้ายแล้วหนึ่ง,งาม่วิ่งยาวเลยครับผมออล็อ allowed หนึ่งสฮึบฮึ๊บ,บดับก่อช่ไถ่พับซ้อนตามวมาลมคอร์สหนึ่งชวองวีสหมุนแต่ขวาซ้ายหมุนซ้ายถอขึ้นเพิ่ม c o m ba một năm nên muốn và dầu cha ít bắn nát nên sáu quá có sai mình cho biết nhíp TV tò muốn sai tòa sai Đẹp quả thêm quả nam bảo nhưng giờ nó đã khớp mà bốn bốn จัจคทับ easy เจ็บ slide แพรบ cross turn single s i d โทน r าเ u ิ n ไปดูสาว้ายหมุนสิบชิดซ้็ยชิดขวาโผนีตาม jersey lee เกไว้ number turn ใสทับทูหนสองสไลด์ตามแต่ cross แพบลูหลบ single แอนลีเพินครมชิกัชิคกับโฟนี่ไคชาซ่ลีเกบไปหมุนบักสองชิคกับนี่นื้อเต่ายกยกสุดเลยเตะขาลิกโซสองสมอนแต่ยกแต่ยกโดนขาไหลอีกหนึ่งหมุนขวาลับเล็กสายกับ ท่านวใสและหมูตามคร Update, number, take take see, ับเตะกับต้าหนายเ้เทสุดชิดเล็กซิงเกิลนี่เดินนุนลีดีซี่ใสเทนบทสามครับฝาเป็นนี้อันนี้ล็อสลับวัาหมา 10 Q and 10 Q Give my a lick L double up, leave up, stop, them. allow, back. Các Sit 10 chút easy and back. Sit knee and N, knee. lock, love. one more time. Sit Q, give me, a lick L, double up, leave, stop, them. allow, back. วันอี ah. ้น ah. ับถืออยากคุณสวอากนดตานนับถืออยักสองดีหมนไปยาวชาคอนเนตคอนเนอรลีบคัตแมตูทวิทิพทีวีลียูบูแอนด์วอทูไพร์เติมนาเทียน แต้มย yep. <ills> ่ำย่ำกระโดดนัมเบอร์ซ้ายย่ำสองทีหมุนขยยาชาชาลิขนนันหนึ่งนั่นสองเทือนด้านขวาตัวเองขอสซ้ายวางชูหิปวีตามหมุน้ายนักขวาที่ีต่อยนัเบอร์วัดเรียบจับขึ้นมาอีซี่ย่1หนึ่งล็อกสลับย่ำสองสอ จิกจิกู o o b ดี y ไปชิกวัอชิกตรนี้สองจาเซ่ลีวส์จิาว้ัมวบอลหมุนม o m อน n ี a เ y ็ a p ล็อสไลด์ลับสองครับขอขึ้นิ่งไสสวยหมุนชิกวัดซุบบุ๊ด ช่าเก็บไนัมบเพินบักสองิพคพัดดั๊กนี่ล็อกแมล็อกแวันหน้าชจ็ด้าะดานหน้านัมโบอร์เฟิร์เซจุกคุณแมเลิเกโอย่าบอหน้มาเพิ่งยังยังถอยขวาหมุนขวมาแอบแล้ววิง่งหน,น,น้าอีซี่ใส Mr. Kiko Mac, make a single knee, warm up, warm up, turn, easy, side, number three, separate knee, lock, one more, sit, You and kick, knee, lock, drop, from allow back, kick, Come Easy and back to đi lên. Một và hai, một lần. Đặt, hit, keep by and let out. Double, leave some alone. Leave, leave, leave. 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 Leave đập bồ khót đập bồ khót đập bồ khót đầy thích quả mai cấp một muốn phải tàn thì phải phải tìm máu cách nào hết đập bồ trái mùn Double bồ Cha xa hết quả con huyết sống đi Trái trái, trái khóa, qua khóa qua là ra năm bơm ba húp chịp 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 เซ็บทับสอง Easy Jep ไหร่พร็ดครัครับตอมใส่เลยเบบี้หมุนคลิกกับคิกหนึ่งทนี่สองชายีหมุนเกืบาย Number 1คลิกแช,กบ,กชบแบกแอนนี่ Lock เฮ้าลอสวย เล็กซิงกันนี่เสียงมันารึดัเง็นนนอนที่ตื่นสมองเลย